หลายชาติหลายภาษานะครับ มาเดินตลาดที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดใจกลางเมืองอีกนะครับ แถวประตูน้ำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่ ตลาดประตูน้ำนะครับ ตลาดขายเสื้อผ้านะครับบ่าวกิแหล่งจะพาพี่น้องอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ สถานที่ขายสินค้าหรือว่าตลาดนั่นล่ะนะครับ เอาไปรับชมกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์นะครับที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาเดินทางมาถึงตลาดแห่งนี้แล้วนะครับ ก็สิพาพี่น้องเลาะชมนะครับบ่าวกิแหล่งก็มาครั้งแรกนะครับ บ่าวกิแหล่งสิเข้าไปซอยนี้นะครับ คนซื้อของก็หลายหลายนะครับสำหรับตลาดขายเสื้อผ้าประตูน้ำนะครับ นี่ก็สิเป็นขายรองเท้านะครับ รองเท้าราคาถูกนะครับ คนซื้อแซวแซวนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ สวยงาม อินเดียนะครับ อินเดียมาซื้อของหลายนะครับ แขกอินเดียนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่ต้องเว้าภาษาเก่งพร้อมนะครับพี่น้อง ต้องเว้าภาษาเป็นด้วย เพราะว่าต่างชาติเพิ่นหลายนะครับ เบิ่งครับทางในครับพี่น้อง ก็มีเสื้อผ้ามีหยังเยอะแยะนะครับ ส่วนหลายก็ขายเสื้อผ้านะครับพี่น้อง ส่วนหลายก็ขายส่ง เข้ามานี่คนหลายหลายนะครับพี่น้อง บ่แหล่งสิปล่อยบรรยากาศสดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แบบฟังเสียงสดไปนำกันหลายภาษาเลยนะครับ บางทีก็อาจสิเว้านำเพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนหลายก็เป็นขายเสื้อผ้าแหละครับพี่น้อง คนเดินแบบหนาแน่นมากนะครับ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับพี่น้อง 4 ทุ่มคนยังแขกคนยังเต็มอยู่เลยนะครับ ขายเสื้อผ้าเยอะแยะนะครับ แขกต่างชาติเลาะเที่ยวซื้อของนะครับ มากมายครับ มากมายจริงๆนะครับ อันนี้คือใต้ตึกใบยกนะครับ ข้างล่างตึกใบยก อันนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ อันดับ2 รองจากตลาดจตุจักรนะครับพี่น้อง แม่นบ่ครับพี่น้อง baokilengก็บ่แน่ใจนะครับ จตุจักรน่าจะสิใหญ่กว่านี้นะครับ หลายคนก็จะอาจจะรู้นะครับ ที่นี่คือตลาดประตูน้ำ รับรองคนหลายนะครับพี่น้อง เยอะหลายนะครับ เดินกันหลายชาติหลายภาษานะครับ มาเดินตลาดที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดใจกลางเมืองอีกนะครับ แถวประตูน้ำนะครับยืนงงในดงอินเดียนะครับพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่อาบังนะครับ เลาะตลาดประตูน้ำนะครับ บังมีตังเยอะ เบิ่งครับ โอ้ยนะครับ baokilengก็มาครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง สถานที่แห่งนี้
मुझे बोला बार्गेन कर, तो मैंने किया।
นี่ก็มาถึงหน้าตึกใบหยกนะครับ ตึกใบหยกตึกที่สูงที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับ จะเห็นนะครับพี่น้อง ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือทางออกนะครับพี่น้อง ถ้าเข้าไปตึกใบหยก เข้าไปทางนั้นนะครับ ตลาดบ่าวกิแหล่งก็เลาะมาที่นี่นะครับ ก็คนหลายนะครับพี่น้อง baokilengบ่ได้พาเลาะเข้าไปไกลอีกครับ มันดึกแล้วก็สิได้กลับออกนะครับพี่น้องอันนี้ เห็นนะครับ ผู้คนกำลังเดินเข้าเดินออกนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในซอยครับพี่น้อง ตัวละ 120 นะครับ ส่วนหลายก็มีแต่อาบังครับพี่น้อง ยืนงงในดงอินเดียนะครับ สำหรับตลาดประตูน้ำนะครับ ฝรั่งก็มีนะครับพี่น้อง ฝรั่งก็มี ฝรั่งซื้อของนะครับ ตรงหน้าทางเข้านะครับพี่น้อง เห็นบ่ บ่ฮู้ว่าถนนเส้นหยังนะครับ baokilengออกไปสิพาเบิ่งนะครับพี่น้อง อ๋อ นะครับ ถ้าผู้ใดเอามอไซค์มาก็สิสามารถมาจอดตรงนี้ได้นะครับ น่าจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อครับพี่น้อง นี่ออกมาถึงหน้าปากซอยแล้ว เป็นถนนลาดปรารภนะครับ ลาดปรารภนะครับ ก็สิเข้าห้างตึกใบหยกพอดีนะครับ เข้าไปตลาดประตูน้ำพอดีครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เข้าไปทางถนนเพชรบุรีก็ได้นะครับ แต่เป็นเพชรบุรี 21 นะครับ ออกมานอกตลาดก็เพิ่นสิขายผลไม้บ่ ขนมจีน ของอยู่ของกินนะครับ อันนี้คือริมฟุตบาทนะครับ ถนนลาดปรารภแถวประตูน้ำนะครับพี่น้อง บ่าวแหล่งจะพาเดินเลยนะครับพี่น้อง จนถึงแยกประตูน้ำให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ พื้นที่มันก็เห็นได้นะครับพี่น้อง สะอาดงามตานะครับ เดิกแล้วรถก็ยังหลายนะครับ สำหรับถนนแถวประตูน้ำนะครับ ถนนลาดปรารภ อ๋อ ลาดปรารภซอย 1 นะครับพี่น้อง ลาดปรารภซอย 1 เข้าไปได้กับซอย 3 นะครับ เข้าไปตลาดประตูน้ำเลยนะครับ เห็นบ่ครับ นี่คือทางเข้าตลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง บ่าวแหล่งเพียงแค่มาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าอัปเดตตลาดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ คือตลาดประตูน้ำนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิป baokilengจั่งใดก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจ baokilengทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ baokilengขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ